Far Cry 6 นะฮะ ดูซิว่าวันนี้เขาจะให้อะไรมากันบ้างนะครับ ภาคนี้นะครับ นี่เปิดมาด้วยน้องหมานะครับ แล้วก็ปืนที่ห้อย แล้วดูครับ โอ้โห น้องวิ่งมารับเรา อย่างเอาอ่ะ น่ารักจัดเล
Good dog.
ย บ้องแบ๊ว เลียด้วย
Good dog.
ชอบเลยว่ะ นี่เป็นฉากว่ายน้ำครับ โอ้โห ว่ายมาอย่างน่ารักเลยอะ โอ้โห โคตรชอบเลย เป็นอะไรที่แบบ ล่อตาล่อใจจัดๆ โคตรจะล่อ
Good boy.
เลียหน้า เลียหน้า โอ้ แต่น้องเหมือนน้องพิการปะ มันแบบ เนี่ย คือเหมือนไม่มีขาหลังใช่ไหม ก็เลยแบบโม เหมือนแบบโมเป็นขาเทียมอ่ะ เนี่ยปืนแล้วก็ธีมเขาสวยมากเลยอ่ะ คือแบบ หมาเห็นเนี่ย เห็นหมาแล้วแบบ ซื้อเกมเพราะหมาเอาง่ายๆ อันนี้เหมือนสเตลปะ นี่ไง แค่จามไปที่คอ นี่อย่ามาทำลูกฉัน
Good dog. Good dog.
มาทำลูกฉัน น่ารักจัดเลยดูดิ โคตรน่ารักเลย ยอเดอร์ครับ ซื้อเกมเพราะหมาเลยครับ เนี่ย ยังเอาเลยว่ะ 7ตุลาครับ เจอกันแน่ ช่องเราครับ เหมือนพีออเดอร์เนี่ยจะได้ลิเบอร์ตาดนะครับ แล้วก็ได้ปืนดิสโก้ด้วย เจอกันครับ มาแน่ ไม่ต้องกลัว